สวัสดีวันพุธนะครับ วันนี้เนี่ยผมขอ นำเทคนิค อย่างหนึ่ง คือเพื่อนเฟซจะถามมาว่าเขาพยายามฝึก แต่มันเสียงมันไม่ดัง มันดังกุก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  เทคนิคอันนี้คือ Tambora นะครับ เหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่า จับกล้องจับอะไรนะครับ อายุเยอะแล้ว <coughs> Tambora เนี่ยนะ T A M B O R A เป็นเทคนิคของเสียงกลอง แต่เป็นกลองแบบนี้ครับ กลองกระเดื่อง เมื่อเราเป็นกลองชุดเราจะตุ้มตุ้มตุ้ม และมันมีเสียงประกอบด้วย มีเสียงคอร์ดอยู่ในนั้น อยู่ใน เด้งดังตุ้ม มีเสียงคอร์ดด้วย ตอนนี้เทคนิคการฝึกเนี่ยนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ใช้ตรงนี้นะครับ ด้านข้างซ้ายของนิ้วพีและหมุนอย่างนี้นะครับ ลักษณะนะครับ แขนอยู่อย่างนี้ อย่าไปเกร็งมากนะให้มันอยู่สบายๆ แล้วก็ อันนี้เวลาเราที่มันไม่ดังเพราะอย่างนี้ครับ เพราะเพื่อนเฟซผมตีอย่างนี้ มันก็ไม่ดังเพราะมัน แต่ถ้าอย่างนี้ มันต้องมีสะบัดออก เห็นไหมครับ มันก็ปุ๊บแล้วเด้งออกอย่างนี้ พลิกข้อมือนะครับ คือพลิกพลิกไปทั้งแขนเนี่ย ไม่ใช่แต่ข้อมือนะแขนไม่ไป มันต้องไปด้วยกันนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นคอร์ดก็ เห็นไหมมันก็ดัง นี่ตีตรงไหนให้ดังตีตรงนี้ มันดังกุ๊กมากกว่า มันก็ไม่เพราะ ก็ต้องให้มันเพราะให้มัน ให้มันออกมาเสียงเพราะเพราะ มันไปมีท่อนของแกนโคต้า ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่ถ้าทำนองเนี้ย ประมาณนี้นะครับ ผมผมไม่ได้เล่นเลยลืม มันจะตีอย่างนี้ แล้วก็ ถ้ามันมีตรงนี้เราต้องการจะมาตรงโด แล้วก็ตีมาที่ห้าสายนี่ อย่าตีหกสายตี ฝึกความแม่นนิดเดียวนะครับ เนี่ย จำไม่ได้คุณมั่วเอานะครับ แต่เทคนิคคือตรงนี้ ตีแล้วเนี่ยให้มันสะบัดมือออกมาด้วยไม่ใช่ตีอย่างนี้ เพื่อนเป๊กก็ตีอย่างนี้นะครับ มันก็ดังกุกอย่างเดียว ไม่ไม่มีเสียงออกมาเพราะว่าสายมันถูกหยุดด้วยกัน หรือว่าออกช้าไปมันก็ไม่ได้ต้องออกให้พอดี เห็นไหมฮะตีแล้วก็หมุนอย่างนี้ หมุนข้อมือเด้งออกมาอย่างนี้ คือคือสะบัดออกมา มันเด้งฝึกบ่อยๆอัตโนมัติมัน นะครับ นี่คือเรื่องของ Tambora นะครับ ก็ ลองไปฝึกดูไม่ไม่ยากเลยฝึกจากสายเปล่าไม่ต้องไปจับอะไรนะฝึกอย่างเงี้ย เห็นไหมให้มันออกตรงไหนมันเพราะไม่อย่างนี้ อย่างนี้ไม่เพราะแล้วให้มันอย่างนี้ จะเหนือสะพานนิดนึงกีตาร์ตัวไหนอย่างไรเราก็ต้องหาแต่กีตาร์เราตรงไหนเพราะหาเอานะครับ เอาละครับนี่คือเรื่องของ Tambora เทคนิคเสียงกลองกระเดื่องและมีมีเสียงคอร์ดอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับ